ยินดีต้อนรับท่านคณะผู้บริหารนะครับหัวหน้าตลาดโคกไร่นะครับ ครั้งนี้นะครับก็ได้ย้ายมาในส่วนของพื้นที่บริเวณด้านหน้าสวนสาธารณะเมืองสงขลา ซึ่ง จากการเตรียมพื้นที่นะครับจากการจัดงานถ้าเทียบกับครั้งที่แล้วผมเชื่อว่าครั้งนี้นะครับการสัญจรการเดินทางมาร่วมงานของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลาน่าจะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับด้วยพื้นที่ที่เป็นพื้นที่อยู่ในใจกลางเมืองสงขลานะครับแล้วก็ในส่วน
ชนใช่ไหมทางดูนี่ของเอกชน อ๋อปีหน้าเราก็เชิญหมอพูดได้เนี่ยเชิญหมอพูดได้ เวลาว่างมัน บ้าย้อยมันแล้วแต่ฤดูกาลมาฤดูเป็นฤดูผลไม้อย่างเนี้ยฤดูทุเรียนเราก็แวะสวนทุเรียนนิดหน่อยใช่ไหมทุเรียนพื้นเมืองตัวนี้ก็หลายพื้นที่ที่เป็นทุเรียนที่มีคุณภาพ
ก็เป็นการเชื่อมโยงในบทบาทภารกิจของอบจ.กับทุกภาคส่วนของการเกษตรนะครับจากการไปส่งเสริมในพื้นที่แล้วก็มาส่งเสริมให้ จัดเวทีเกษตรแฟร์ขึ้นมาเนี่ยให้เกษตรกรได้ มาขายของมาแสดงผลงานพร้อมกับส่วนราชการมาให้ความรู้นะครับก็ มาที่แต่ละหน่วยงานนะครับแต่ละหน่วยงานเอาทางประมงจังหวัด
OTOP จังหวัดสงขลาวันศุกร์นี้นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์3วันนะครับท่านจะได้
วันนี้ก็เป็นการแถลงข่าวที่จะจัดงาน สงขลาเกษตรแฟร์นะครับซึ่งเราจะจัดงานกันในวันที่ 30 มิถุนาวันที่ 1 กรกฎาคม 2 กรกฎาคม 3 วันด้วยกันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับวันนี้ก็เลยเชิญสื่อมวลชน มาแถลงข่าวเพื่อที่จะให้ สื่อมวลชนเนี่ยช่วยกระจายข่าวให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาและใกล้เคียงนะครับถ้าในวันที่ 30 1 2 กรกฎาคมเนี่ยไม่ไปไหนก็มาทางแหลมสิมาทางสงขลาแวะมาที่หาดชลาทัศน์แวะมาที่สวนสาธารณะนะครับเฉลิมพระเกียรติของอบจ.สงขลาที่นี่ก็จะมีนะครับการจัดงานสงขลาเกษตรแฟร์ซึ่งภายในงานก็มีร้านค้านะครับ นำผลิตผลทางการเกษตรทั้งสดๆและแปรรูปเนี่ยมาวางจำหน่ายในราคาที่นะครับในราคาจากสวนเลยนะครับจำนวนทั้งหมด135ร้านค้าด้วยกันนะครับในงานนอกจากมีร้านค้าแล้วก็ยังมีการเสวนาทั้งภาคเช้าภาคบ่ายด้านวิชาการทางเกษตรไม่ว่าเรื่องกาแฟเรื่องหมอดินหมอพืชหมอน้ำนะครับวิสาหกิจชุมชนอันนี้ก็เรามีการเสวนาทั้งเช้าทั้งบ่ายทั้ง3วันแล้วก็มีรายการบันเทิงด้วยตลอดทั้ง3วันนะครับ
ครับวัตถุประสงค์เพื่ออะไรครับ
วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะให้เกษตรกรนะครับได้มีพื้นที่ในการนำผลิตผลทางการเกษตรทั้งสดๆและแปรรูปมาวางจำหน่ายแล้วก็เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมา มาอะไรมาซื้อนะครับ ผลผลิตทางการเกษตรคือให้ผู้ผลิตกับผู้บริโภคนี่มาพบกัน เราก็เป็นตัวกลางที่จะให้ผู้ผลิตกับผู้บริโภคมาพบกันเราเป็นตัวกลางที่จะจัดพื้นที่ให้กับทั้งสองภาคส่วนนะครับ
การจัดงานนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับครับ
ไฮไลท์ของงานนี้มีไงบ้าง
การจัดงานเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับ
การจัดงานครั้งนี้เป็นครั้งที่สองและครั้งแรกเราจัดที่โคกไร่แต่โคกไร่มันอยู่นอกเมืองไป
ครับ
การเดินทางไม่ค่อยสะดวกก็เลยหารือกันหลายภาคส่วนว่าควรจะมาจัดที่บริเวณพื้นที่ลานจอดรถหน้าสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติซึ่งตรงนี้จะได้ประโยชน์หลายเรื่องคนที่มาเที่ยวโดยไม่ตั้งใจก็มาเข้ามาเที่ยวในงานได้มาชมมาซื้อได้ไฮไลท์ของงานก็นำผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ โด่งดังของจังหวัดสงขลาเช่นกาแฟสะบ้าย้อยนะครับหรือว่าผลิตภัณฑ์ผลไม้ที่ได้ GI ได้ปลาที่ได้ GI อย่างมะม่วงเบาอย่างปลากระพงนะครับหรือว่าผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆจากคาบสมุทรสทิงพระเนี่ยเราก็นำมาหลากหลายนะครับ โดยเฉพาะไอ้ผลิตภัณฑ์อะไรเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นผลผลิตจากตาลโตนดตรงนี้ก็กำลังโด่งดังเช่นเดียวกันนี้เราก็มีบูธมาให้ผู้ที่มาร่วมงานได้ชิมได้ชมกันเหมือนกัน
ท่านคาดหวังว่าเมื่อจัดงานเสร็จจะได้ผลลัพธ์กลับอะไรมาบ้าง
ผลลัพธ์ตอนนี้ผมคิดว่าหนึ่งคนเนี่ยคงจะรู้จักผลิตภัณฑ์จากท้องที่ต่างๆเยอะมากขึ้นโดยเฉพาะตัวกาแฟโรบัสต้าสบายย้อยซึ่งอบจ.สงขลาเนี่ยเราก็จะมีแนวทางที่จะสนับสนุนเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกจาก700ไร่เป็น 1,500 ไร่แล้วก็ในพื้นที่คาบสมุทรตอนนี้เราก็มีโครงการสนับสนุนการ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับเพื่อที่จะขยายพื้นที่ในการเพาะปลูกมะพร้าวน้ำหอมในพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระเนี่ยให้มากขึ้นเพราะว่าถือว่าพื้นที่สมุทรสทิงพระเนี่ยเป็นพื้นที่หนึ่งที่ดินมีคุณภาพมีความเหมาะสมที่จะปลูกมะพร้าวน้ำหอมครับ
ท่านเชิญชวนประชาชนได้มาเที่ยวงานนี้เยอะๆหน่อยครับ
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องในเขตอำเภอเมืองหรือในอำเภอใกล้เคียงในจังหวัดสงขลาหรือว่าพี่น้องที่ เป็นวันหยุดแล้วก็มาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลาก็อย่าลืมแวะมาที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรตินะครับบริเวณแหลมสมิหลาบริเวณหาดชลาทัศน์นะครับตรงนี้ก็มีของมากมายให้พวกเราได้ช็อปได้ชิมกันนะครับแล้วก็อยากจะเรียนว่าผลผลิตทางการเกษตรทุกอย่างนี่ปลอดภัยมีคุณภาพได้ GAP และบางส่วนก็เป็นผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ด้วย
โอเคครับ
ได้ไหม
ครับ